สวัสดีค่ะ สัญญาณที่คุณกำลังได้รับจากจักรวาล กำลังจะบอกอะไรกับคุณคะ สัญญาณที่คุณได้รับจากจักรวาล สิ่งใดที่คุณควรจะรับรู้ คนที่เข้าชมกับคลิปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ทิ้งความกลัวของคุณเอาไว้ข้างหลัง พวกเขากำลังหยุดความสัมพันธ์นี้ไม่ให้เบ่งบาน มีความเชื่อมั่น เหล่านางฟ้ากำลังทำงานเบื้องหลัง เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้เจริญรุ่งเรือง กฎแห่งแรงดึงดูด คุณได้แสดงความสัมพันธ์นี้ออกมาแล้ว ทุกสิ่งที่คุณต้องการจะเป็นของคุณในไม่ช้า การแยกจาก เวลานอกเหนือจากคู่ของคุณอยู่บนเส้นขอบฟ้า ความซื่อสัตย์ จำเป็นต้องมีการสนทนาจากใจจริง คุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณได้อย่างปลอดภัย ความกตัญญู คุณต้องรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่มีในชีวิตของคุณเพื่อดึงดูดมันมากขึ้น เปลวไฟคู่ ใครคนนี้คือจิตวิญญาณกระจกของคุณ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเชื่อมต่อนี้จึงให้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณ หากในระยะนี้คุณมีความฝันที่รู้สึกเหมือนกับว่าตัวคุณเองนั้นได้เข้าไปอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง ตัวคุณเองนั้นรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในบทละครของอีกโลกมิติหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน สถานที่ที่คุณไม่เคยพบเห็น แต่กลับมีผู้คนที่คุณเคยพบเจอในชีวิตปัจจุบัน อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้คุ้นเคย เป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นคนสูงศักดิ์ เป็นคนที่เห็น คนที่เคยพบเห็น หรือเป็นใครบางคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หากคุณได้ยินเสียงที่ไม่ใช่เสียงในขณะปัจจุบัน หากคุณสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดของเส้นเสียงที่มาจากธรรมชาติส่งถึงคุณ เสียงของนกสนทนากัน เสียงที่อยู่ไกล เสียงที่ไม่คิดว่าจะได้ยินมาก่อน เสียงผู้คนที่พูดจากันแต่กลับฟังไม่รู้เรื่อง หากคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับโลกปัจจุบัน หากคุณต้องการอยู่กับตัวเอง ต้องการฟังเสียงภายใน ต้องการฟังเสียงจากที่การรับรู้ภายในได้สัมผัส หากคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัจจุบัน สถานการณ์ที่เกิดขึ้น รู้สึกเบื่อหน่ายในอารมณ์ เบื่อหน่ายในนิวรณ์ห้า ความรู้สึกต้องการต่างๆ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตวนอยู่แบบนี้เป็นประจำเป็นประจำ คุณกำลังเข้าสู่สภาวะของการยกระดับจิตใจเลื่อนเข้าสู่มิติที่ห้า ขอให้คุณจงเปิดรับสัญญาณเตือนนี้และใส่ใจกับมัน Compromise การพูดคุยอย่างประนีประนอม การเจรจา ฟังเสียงหัวใจข้างในของคุณ ฟังเสียงจิตวิญญาณของคุณ ลงมือกระทำ การกู้คืน จิตภายในของคุณกำลังร่ำร้อง ให้คุณหันเข้าหา จิตวิญญาณเดิมแท้ เรียกร้องให้คุณ พิจารณาความเป็นไปได้ในการประนีประนอมเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทต่างๆ ที่คุณสงสัย คุณจงถามจิตภายในของคุณ จิตวิญญาณขั้นสูงของคุณ ผสานรวมกัน แล้วคุณจะได้คำตอบ จงลงมือทำ สังเกตสัญญาณเตือน สังเกตสัญญาณนั้น เรามาเปิดไพ่ทาโร่กันนะคะ ดูกันต่อไปว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังจะมอบสิ่งใดให้คุณ คุณ กำลังจะได้รับสิ่งใด จากจักรวาลคะ ในเร็ววันนี้ ปาฏิหาริย์ใดที่คุณกำลังจะได้รับจากจักรวาล ความดีงามอันใด การเปลี่ยนแปลงใดที่จักรวาลกำลังเตรียมที่จะส่งมอบ สู่คุณ การเดินทางครั้งใหม่ค่ะ การผจญภัย ในโลกใบใหม่ คุณเกิดใหม่ด้วย จิตใจผู้กล้า คุณเกิดใหม่ ด้วยหัวใจ ที่กล้าหาญ ร่างเดิม ดวงจิตใหม่ ที่เข้มแข็ง พร้อมต่อสู้ฝ่าฟัน คุณมีภารกิจใหญ่รออยู่ คุณคือผู้ปกป้องค่ะ คุณมีภารกิจมากมาย หลังจากนี้นะคะ ต้องพิชิต คุณมีโปรเจกต์ ที่จะต้องเดินทางนะคะ การเดินทางเพื่อประสบความสำเร็จ การพบกับมิตรสหาย การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ การก่อร่าง การผสมผสาน ความเป็นแม่เป็นผู้ให้ ที่อยู่อาศัยที่มั่นคงการงานที่ประสบความสำเร็จ พร้อมทั้งการหยั่งรู้ เยียวยาจิตใจคน อีกทั้ง ความรัก ที่พิศวาสหลงไหล ความหอมหวาน การเก็บเกี่ยว ผลผลิตที่ ได้ปลูกได้สร้างไว้ ในหลากมิติ เบื้องหน้าคุณอาจพบกับศัตรูที่มาในคราบของมิตร คนใกล้ตัว ที่อาจจะเป็นมิตรหรืออาจจะแปรพักตร์ เป็นศัตรูหรือเป็นศัตรู กลับกลายเป็นมิตรแท้ ไม่มีสิ่งใดที่ยั่งยืนถาวร สิ่งเดียวที่คาดหวังได้นั้นคือจิตที่มั่นคงของคุณ จิตที่บริสุทธิ์พร้อมต่อสู้ไม่กลัวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายภาคหน้า คุณจงเตรียมตัว ที่จะใช้ การประนีประนอม แต่แฝงไปด้วยความดื้อรั้นและเข้มแข็งอยู่ภายใน การลงมือทำ การทำงาน คุณจงมีไฟในการทำงานค่ะ คุณจงมุ่งหน้าทำเป้าหมาย ที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จ แล้วคุณจะสำเร็จ คุณจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ คุณจะอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวง จิตใจคุณจะสงบสุข ไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร คุณ จะเด็ดเดี่ยวและมั่นคง คุณจะไม่ไหวเอน ไปกับสภาวะ ที่ขัดแย้งรอบนอก เป็นเพียงการละคร คุณมองเห็นสิ่งนั้นเป็นเพียง การแสดงฉากหนึ่ง การแสดงเหล่านั้น คุณมองว่า เหมือนการเล่นสนุก ทำให้คุณได้เรียนรู้ และคุณได้มองเห็นความเป็นจริง สิ่งใดที่จับต้องได้ คืออารมณ์การรับรู้ การรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่นำมา ยึดเหนี่ยวเกาะเกี่ยว ให้ขุ่นมัวกับดวงจิตของตน คุณ จะปลดปล่อย คนเหล่านั้น ให้ยึดมั่น ในการรับรู้ของตน คุณ จะเป็นผู้พิชิตชัย เป็นผู้ไกล่เกลี่ย เป็นผู้เยียวยา ผู้ประนีประนอม คุณมีทักษะทางการเจรจา การประชาสัมพันธ์ การพูด โน้มน้าวจิตใจ คุณมีหน้าที่ พิทักษ์ปกป้องความสันติสุข ความสงบสุข ปณิธานเพื่อสันติสุข ให้ความเป็นธรรม ความยุติธรรม และความเท่าเทียม ให้ความรู้ ความกระจ่าง ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น มอบความสุข ความสงบ คืนกับโลกใบนี้ ด้วยความกตัญญูรู้คุณ คุณ จะกำเนิดบุตร ที่เป็นดั่งแสงอาทิตย์ เด็กคนนี้ เปรียบดั่งยูนิคอร์นแห่งยุคสมัย New Era ยุคแสงสีทองท้องฟ้าผ่องอำไพได้กำเนิดแล้ว ดอกทานตะวันเบ่งบาน ม้ายูนิคอร์นพร้อมกางปีกบิน ดวงอาทิตย์ให้พรเจิดจรัสส่องแสง มาพร้อมกับความหนักแน่นและมั่นคง ความสดใสและแข็งแกร่ง ความร้อนแรงแผดเผา แต่อบอุ่น แสงแรกแห่งตะวัน แสงส่องทาง ดุจดั่งประภาคารกลางทะเล คุณจงเตรียมตัวออกเดินทางไกล คุณจงเตรียมตัว รับการผจญภัยบทใหม่ สำหรับมิตินี้ คุณกำลังก้าวเลื่อนขึ้นไปในอีกระดับที่สูงขึ้น คุณจะได้ไปอยู่ในอีกสังคมหนึ่งที่แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง คุณจะมีการเดินทาง ไปยังที่ที่คุณกำหนดเป็นหมุดหมาย เป็นภารกิจ คุณจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวไปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจด้วยความรัก เดินทางด้วยความสุข อีกทั้งยังได้ทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ มอบความรัก แผ่ขยายรักที่ไร้เงื่อนไขออกไป คุณจะมีอาชีพการงานที่มั่นคง คุณจะร่วมสร้างมูลนิธิต่างๆ คุณจะช่วยเหลือ องค์กร ที่อุปถัมภ์ผู้คนที่ยากไร้ คนที่ไม่มีโอกาสได้รับการศึกษา ผู้คนที่ต้องอพยพ ไม่มีที่อยู่อาศัย คุณจะเป็นหนึ่งในทีมทีมนั้น คุณจะได้รวบรวมพลพรรคที่มีภารกิจ สายงานเชื่อมโยงมาถึงกันและกัน คุณจะมี community ที่เป็นจิตวิญญาณ ตื่นรู้เกิดใหม่ ที่มาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน เป็นทีมของคุณ คุณจงมอบโอกาสให้กับผู้คน คุณจะเห็นค่าของโอกาสในชีวิต คุณจะได้ให้โอกาส ผู้คนที่ด้อยโอกาสได้เติบโตอีกมากมาย คุณเป็นผู้ให้ คุณจะได้รับสิ่งดีงามต่างๆมากมาย จากการปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ คุณจะมีชีวิตที่มั่นคง คุณจะมีการเงินที่มั่งคั่ง ชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์ ไม่มีขาดตกบกพร่อง เปรียบดังความเพียบพร้อม abundance ชีวิตคุณจะเต็มเปี่ยมไปทุกด้าน คุณจะมีครอบครัวที่มั่นคง ต้นตระกูลคุณ คุณคือผู้ที่เข้มแข็งและจะเป็นตำนาน คุณจะเป็นหนึ่งเดียวที่ลูกหลานเอ่ยขานถึง ยามแก่เฒ่าคุณจะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษา คุณจะเปรียบเป็นดังหลักชัย เป็นที่พึ่งพา เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับคนยุคหลัง คุณเกิดมามีดวงใจ มีดวงจันทร์ พระอาทิตย์โอบพระจันทร์ คุณเปรียบดั่งพระอาทิตย์ส่องแสง ที่สว่างไสวมอบความสุข คุณเปรียบดั่งพระจันทร์ที่ลึกลับมีเสน่ห์น่าค้นหา คุณอย่างรู้โลก รู้ฟ้ารู้ดิน รู้สว่าง รู้มืด คุณทำมันได้ จากนี้จิตคุณจะเบิกบานสดใส อีกทั้งรู้ขอบเขต เป็นที่น่าเกรงขาม และมีเสน่ห์เย้ายวนลึกลับน่าค้นหา ไม่ว่าจะกลางคืนหรือกลางวัน คุณ คือผู้รู้ผู้ตื่น คุณ เห็นชัดในเป้าหมายของตนเอง คุณมีสติอยู่ทุกขณะ ไม่ว่ายามตื่นหรือยามหลับ ไม่ว่ายามที่คุณหลับไหล ตาด้านในของคุณกลับตื่นขึ้น ยามที่คุณตื่นขึ้น จิตวิญญาณของคุณภายใน ทำงานไปพร้อมๆกัน คนรักของคุณ จะเป็นดั่งลมใต้ปีก ใครคนนี้ จะเป็นผู้ช่วยคุณ จะเดินทางไปกับคุณ จะปฏิบัติภารกิจร่วมกับคุณไปทุกทิศทาง เขาคนนี้จะไม่มีวันทอดทิ้งและจะอยู่เคียงข้างกายคุณ เปรียบดังลมหายใจ เปรียบดังเพื่อนคู่คิด เปรียบดังคนในครอบครัว เป็นสามีที่ซื่อสัตย์ เป็นภรรยาที่จงรักภักดี สายตาใครคนนี้ มีไว้เพื่อมองคุณเพียงคนเดียว ใครคนนี้มีรักอันเป็นนิรันดร์ที่มอบให้แก่คุณได้เพียงคนเดียว ใครคนนี้มีจิตปฏิพัทธ์จงรักภักดี ยึดมั่นในความรักที่มีต่อคุณอย่างมั่นคงไม่ย่อท้อ ใครคนนี้ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ ถอดใจไปจากคุณ ใครคนนี้จะเห็นความสำคัญของคุณเป็น priority หลัก เป็นหน้าที่หลักที่เขาเกิดมา เพื่อปกป้องดวงใจของคุณ เพื่อหนุนส่งให้คุณทำภารกิจของชีวิตในภพนี้ได้สำเร็จ ใครคนนี้จะยอมให้คุณ เป็นที่พักใจ คนคนนี้ยอมให้คุณ แม้กระทั่งตนเองต้องตกเป็นทาสรัก แค่เพียงคุณสบายใจ แค่เพียงคุณมีที่พักพิงหัวใจ มีไหล่ไว้ให้ซบ มีตักไว้ให้หนุน ใครคนนี้จะเคียงข้างคุณไป จนวินาทีสุดท้าย ที่จากกัน เขาคนนี้จะภักดี ยึดมั่น เพียงคุณ คนที่มีพันธสัญญามาร่วมกัน คนคนนี้ ห่างกับคุณ เป็นคนไกล คุณทั้งคู่ อยู่กันคนละเส้นขอบฟ้า แต่ด้วยสัญญาณแห่งความรัก คำมั่นสัญญา ด้ายแดงที่ผูกกันไว้ ไม่ว่าจะกี่หมื่นกิโลพันไมล์ กี่ล้านเอเคอร์ คุณทั้งคู่ จำต้องมาบรรจบพบกัน เมื่อถึงวาระ คุณเปรียบเป็นดั่งพระจันทร์ ที่ลึกลับและสุขสว่าง มิอาจแตะต้อง มีเพียงพระอาทิตย์เท่านั้นที่ควรคู่ คนคนนี้เป็นคนทางไกลค่ะ เขาเฝ้ารอการเดินทางมาของคุณ ใครคนนี้หวงแหนคุณเท่ากับดวงใจ ใครคนนี้มีความทนุถนอมคุณ หวงแหนคุณ รักคุณ ทนุถนอมคุณ ดุจดั่งไข่ในหิน ใครคนนี้จะปกป้องคุณทุกวิถีทางที่คุณเดินไป ใครคนนี้จะเดินทางไปกับคุณ ทำภารกิจกับคุณรอบโลก ไปกับคุณในทุกๆที่ คุณและเขาจะมีความสุข ในการเดินทางพร้อมกับปฏิบัติภารกิจคู่ร่วมกัน พวกคุณพร้อมแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณทั้งคู่นะคะ ต้องมารวมตัวกัน ถึงเวลาหลอมรวม คู่รักศักดิ์สิทธิ์ ความสัมพันธ์ที่มีภารกิจร่วมกันมา ถึงเวลาแล้วที่รักอันเป็นนิรันดร์ หัวใจสองดวง จะถูกเชื่อมโยงมาร้อยรัด เป็นหนึ่งเดียว ถึงเวลาแล้วที่ใครคนนั้นจะออกเดินทาง ถึงเวลาแล้วที่เขาจะเดินทางออกจากที่ที่อยู่ เพื่อมาพบเจอกับโชคชะตาของเขา คนรักที่แสนสุดจะหวงแหน ความรักที่เต็มเปี่ยมล้นในใจ คุณกำลังจะได้รับรู้สิ่งนั้นในเร็ววันนี้ จงเตรียมตัว รับความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เตรียมตัวทำภารกิจ คู่แห่งจิตวิญญาณ เมื่อจบภารกิจแล้ว คุณทั้งคู่สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะกลับซอส กับที่ที่อยู่ที่มาที่คุณรอคอยการเดินทางกลับอยู่ ทุกเมื่อเชื่อวัน หรือคุณ จะผจญภัยอยู่เป็นตำนานให้ลูกหลาน เป็นที่ปรึกษา ถ่ายทอดองค์ความรู้ของคุณทั้งคู่ต่อไป คุณทั้งคู่เปรียบดั่ง perfect match เป็นความแตกต่างที่ลงตัว เป็นความสมดุล ณ ขณะนี้หมดแล้วความห่างไกล จบสิ้นแล้วความขัดแย้ง คุณทั้งคู่รอคอยกันมาเนิ่นนาน ใครคนนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะดื้อดึงที่จะอยู่กับคุณ ทุกตัวเลือกทางเลือกที่เขามี จากนี้จะมีเพียงคุณ ไม่มีความสับสนใดๆ ไม่มีคำถาม ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ เพราะคุณคือความสุข ความสุขเดียวที่เขามี หากภารกิจในชีวิตนี้ เขาไม่ได้พบคุณ หรือเขาทำให้คุณมีความสุขไม่ได้ ใครคนนี้ เท่ากับสูญเสียหนึ่งชาติภพของตัวเองไปเลย ภารกิจเขาคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นแรงหนุนให้คุณ เขาคนนี้เกิดมาเพื่อรักคุณ รอคอยที่จะมอบความรัก รอคอยที่จะสารภาพความในใจ รอคอยที่จะมอบความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตให้คุณ รอคอยที่จะได้แต่งงานเคียงคู่อยู่เคียงข้างคุณตลอดไป รอคอยที่จะได้ดูแลคุณ ดุจดั่งราชินี ดุจดั่งผู้ปกครอง ผู้คุ้มครองหัวใจ คุณจะไม่ได้ลำบากเลย คุณทั้งคู่เกิดมาเพื่อคู่กันค่ะ ไม่มีแสงอาทิตย์ใดที่จะควบคู่ได้เท่ากับแสงแห่งดวงจันทร์ ไม่มีความมืดมิดอันใดที่คู่ควรกับดวงจันทร์ไปมากกว่า สุริยัน จันทรา The moon embrace the sun จงเป็นพระจันทร์ที่อยู่เคียงข้างและโอบกอดพระอาทิตย์ คุณจงเตรียมตัวพบกับใครคนนั้น และร่วมกันปฏิบัติภารกิจ เพื่อโลกใบใหม่ เพื่อจักรวาล เพื่อยุคสมัยใหม่ แสงสีทองผ่องอำไพ ยุคศรีวิไลได้กำเนิดแล้วค่ะ โชคดีค่ะ หากคุณต้องการตรวจสอบ สภาวะ ระดับขั้นที่คุณได้เดินมาถึง คุณสามารถเช็คดวงส่วนตัวได้ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วรอรับผลคำทำนายภายในหนึ่งชั่วโมง หากคุณต้องการรู้ภารกิจคู่ภารกิจเดี่ยว สิ่งใดที่คุณมีข้อข้องใจกับคู่รักทางจิตวิญญาณ หรือหากคุณสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ คุณสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ สามารถพูดคุยได้ อธิบายเรื่องที่คุณไม่สามารถพูดกับใครๆ และจงจำไว้นะคะว่า คุณไม่เคยเดินคนเดียว คุณไม่เคยเดียวดาย บนโลกสามมิติ แห่งนี้ คุณมีพวกเราค่ะ We are one เราคือหนึ่งเดียวกัน ยินดีที่ได้พบค่ะ